สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะพูดคุยเรื่องผู้ขายบ้าง ผู้ขายแบบผมเนี่ย เปิดร้านมาในตลาดเยาวราชเนี่ย มาหลายสิบปีละ ตั้งแต่รุ่นสมัยคุณพ่อนะครับ พ่อผมตอนนี้แปดสิบละคุณป้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กว่าจะขยายกว่าจะเติบโตของร้านค้าเนี่ย ใช้เวลาไม่น้อย เราไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง ไม่ได้มีมรดก ไม่ได้มีทรัพย์สินมาแต่ดั้งเดิม คุณพ่อผมกับคุณแม่เป็นคนสร้าง สร้างเนื้อสร้างตัว ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ จน จนมีร้านที่เยาวราชอยู่อย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ แต่เดิมเนี่ยผู้ขายแต่ละคนเนี่ยในตั้งแต่ผมเด็กๆผมจำได้ว่า ผู้ขายแถวเนี้ยส่วนใหญ่อะน่ารักนะครับ เป็นคนจีนที่ย้ายถิ่นฐานมาตั้งแต่บรรพบุรุษบ้าง ตั้งแต่อากงอาม่าบ้างนะครับ ย้ายมาอยู่ในเมืองไทย หนีสงคราม หนีความยากจนข้นแค้น เพื่อมาตายเอาดาบหน้า ผู้ขายแถวเยาวราชเนี่ยก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ รู้จักกันทั้งนั้นนะครับ แต่หลังจากสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย โลกมันเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ละคนเนี่ย ความเกรงใจ ความเห็นแก่ตัว มีมากขึ้นนะครับ ฉวยโอกาสมากขึ้นนะครับ สินค้าหลายอย่างเนี่ย ถูกผู้ขายเนี่ยกำหนดขึ้นเองนะครับ แต่ก่อนเนี่ยตลาดเยาวราชเนี่ย สามสี่สิบ ปีก่อนถือว่าเป็นตลาด ตลาดหลวงที่สามารถกำหนดราคา สินค้าบางชนิดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเห็ดหอมกระเพาะปลาอาหารแห้งต่างๆนะครับบ๊วยอบแห้งบ๊วยอะไรต่างๆ สินค้าต่างๆ ผลไม้ต่างๆนะครับ สามารถถือเป็นตลาดหลวงที่กำหนดราคาให้กับตลาดสินค้าอื่นๆนำไปขายได้ แต่ปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดเนี้ย ตลาดเยาวราชเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ด้วยยุคสมัยด้วยอะไร ผู้ค้าผู้ขายเนี่ย จากข้างนอกมาไม่น้อย จากเมืองนอกบ้างจากคนต่างด้าวบ้าง นะครับที่ทำมาหากินในไทยแม้กระทั่ง คนไทยเอง นะครับ ต้องพูดว่าลูกคนจีนที่หนีมาอาศัย อยู่ใน ประเทศไทย นะครับ ต่างก็ เห็นแก่ตัวกันมากขึ้นฉวยโอกาสกันมากขึ้น บางครั้งถึงกับกำหนดสินค้า ราคาสินค้า ตามหน้าฤดูกาลหรือเทศกาลต่างๆเอง อย่างไม่ อย่างที่แบบ ต้องพูดตรงๆว่าบางทีหน้าด้านๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทาง ร้านเราเนี่ย ตั้งแต่อากงอาม่าเหล่ากงเหล่าม่าผม สั่งสอนกันมาก็คือ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค เรากำหนดราคาขึ้นลงตามหั่งเช้งของตลาด นะครับไม่กำหนดราคาซีซัว นะครับ กำไร นิดหน่อยเพื่อให้เราอยู่รอด นะครับ แล้วก็ มีรายได้ นะครับ มีพอจะกินเท่านั้น นะครับ เฮยหลงเราเนี่ยก็ทำตาม นะครับทำตามบรรพบุรุษของเรามาแต่ดั้งเดิมที่ถูกสั่งสอนกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงเลือกสรรสินค้าที่คุณภาพจริงๆนะครับ ถึงจะกำไรน้อย นะครับแต่เราก็ยังอยู่ได้ นะครับ ใครจะพูดอะไรเราไม่สนใจ นะครับ นะครับเราจะไม่ถือการฉวยโอกาส นะครับไม่ว่าจะเหตุอะไรก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้สินค้าคุณภาพแพคเกจจิ้งสวยงาม และสะอาดปลอดภัย นะครับสามารถเป็นของขวัญของกำนัล ไปไหว้ผู้ใหญ่ไปเคารพผู้ใหญ่ ส่งออกไปต่างประเทศเพื่อ เยี่ยมเยียนเพื่อนฝูงผู้ใหญ่ญาติพี่น้อง เลือกซื้อหา ได้ครับ นะครับ จาก Shopee และ Lazada ที่เราวาง จำหน่ายอยู่ นะครับ หรือถ้าคุณมาตลาดเยาวราช นะครับ ร้านเราก็อยู่ที่ซอยหก นะครับ เข้ามา คุณดูสังเกตว่าร้านเราจะขาย มีบ๊วยเฮยหลงมังกรอยู่ เป็นร้านเดียวในตลาดเยาวราช นะครับ ถ้ายังไงขอบคุณนะครับ